รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะครับในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและฟังย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดเชิญนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราครับคุณผู้ฟังครับปตท.เป็นเพื่อนทุกเส้นทางเพื่อความปลอดภัยตลอดเทศกาลปีใหม่โดยคุณเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้โดยปตท.ได้เพิ่มการสำรองน้ำมันณคลังน้ำมันพร้อมขนส่งไปยังสถานีบริการน้ำมันปตท.ให้เพียงพอต่อปริมาณความต้องการใช้ของประชาชนอีกทั้งมีการเตรียมความพร้อมของสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศให้มีความปลอดภัยพร้อมเป็นจุดพักรถได้ตลอดเส้นทางทั่วประเทศนะครับก่อนออกเดินทางครับประชาชนสามารถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรี 24 รายการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นฟรีค่าแรงด้วยผลิตภัณฑ์หล่อลื่นปตท.ลดราคาพิเศษพร้อมรับข้าวสารจากโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากชาวนาฟรี 2-4 กิโลกรัมและโปรโมชั่นอื่นๆที่ร่วมรายการรับปีใหม่ณฟิตออโต้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคม 60 นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับข้อมูลต่างๆจากทางปตท.ได้ที่ระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ PTT Contact Center 1365 1365 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ขอขอบคุณปตท.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพฤกษาเรียลเอสเตทรับรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรีเป็นรางวัล EIT CSR Award 2016 นะครับโดยคุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิตกรรมการผู้อำนวยการกลุ่มธุรกิจพรีเมียมบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนเป็นผู้แทนรับมอบรางวัลพณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นรางวัลดีเด่นในการจัดทำกิจกรรมรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ EIT CSR Award 2016 จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย โดยมีผู้แทนมอบรางวัลก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรี ดร.วิษณุเครืองามนะครับโดยพฤกษาเรียลเอสเตทเป็นบริษัทเอกชนเพียง1ใน3บริษัทที่ได้รับรางวัลดีเด่นนี้ในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีผลงานกิจกรรมด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยพิจารณาจากการออกแบบและการจัดการก่อสร้างอาคารสถานที่การบริหารจัดการและธรรมาภิบาลในองค์กรเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะและด้านสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของพฤกษาที่มุ่งดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าร่วมกับสังคมมาโดยตลอดก็ขอแสดงความชื่นชมพฤกษาเรียลเอสเตทเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot ในช่วงนี้ครับไปติดตามดูทิศทางของตลาดหุ้นในช่วงปลายปีต้นปีนะครับมาดูกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้และหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยผมเชิญคุณมงคล พ่วงเภตราหรือพี่อู๊ด Head of Research Research Department จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่อู๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้าเลยนะ
อ๋อ สวัสดีเช่นกันครับ
เพราะเจอกันอีกทีต้องปีหน้าแล้วนะพี่
<laughs> ใช่ครับ
ในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยนะครับวันนี้วันอังคารแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์เหลืออีก3วันแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็เบาบางอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ ครับ ลดไปเลย ใช่ครับ
ใช่ นะจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง 2-3 วันที่เหลือจากนี้ไปครับ
ครับ เป็น2-3วันที่ผมเขียน paper ยากมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจัยไม่มีเรื่องอะไรเลยนะ ผมมองว่าตลาดเนี่ยกำลังเล่นด้วยปัจจัยที่น้อยมากๆ คนก็คงจะเล่นเป็นลักษณะเทคนิค
ครับ
บวกกับจับหุ้นรายตัวมา บางคนไปจับเอาประเภทที่เราเรียกว่า Windows Dressing นั่นแหละ มาเล่นกันนะครับก็ต้องมาวัดอีกวันหนึ่งว่าวันนี้
ครับ
Windows Dressing เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็หุ้นหลายๆตัวนะปกติไม่เคยอยู่ใน5อันดับแรกนะ
นะครับ ครับ
ก็ขึ้นมาให้เห็นเฉยเลยนะ
ใช่เลยครับ คนก็จะเล่นแบบนั้นแหละครับ สลับไปสลับมาเล่นกัน trading เป็นหลักครับ
ครับ ฉะนั้นเนี่ยมูลค่าการซื้อขายก็น่าจะเบาบางลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็อาจจะอยู่ประมาณ 20,000-30,000 ล้านต่อวันนี่แหละนะครับ ช่วงนี้ครับ
นะครับ กรอบการเคลื่อนไหว 3-4 วันที่เหลือของปีนี้จะอยู่สักแค่ไหนครับ
ครับ ผมมองข้ามไป2สัปดาห์เลยกันแล้วกันนะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณแถวๆ 1,500 ถึง 1,532 จุดนะครับ
1,500 ข้างล่าง
ใช่ครับ
1,532 จุดข้างบนนะครับ
ใช่ครับ โดยจุดที่สำคัญเนี่ยจะเป็นจุดเขาเรียกว่า 1,521
สำคัญยังไงครับ
สำคัญเพราะว่าเรา test จุดเนี้ยมาหลายครั้งโผล่ขึ้นไปได้หน่อยนึง แล้วก็ลงกลับมาอีก
คือทะลุได้แต่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแบบยืนไม่ได้ถาวร เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่ง มันการเทรดช่วงนี้ก็จะเทรดโดยใช้จุดตัวเนี้ยบวกลบบวกลบอยู่แถวๆจุดนี้แหละ
เพราะฉะนั้นกรอบนี้เนี่ยให้ไว้2สัปดาห์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าด้วย
ใช่ครับ
เพราะสัปดาห์หน้าเปิดมาก็3วัน
อีก3วันใช่
นักลงทุนบางทียังไม่กลับมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะก็เลยคิดว่า 1,500 จุดเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง
ครับ
1,532 จุดจะเป็นกรอบแนวต้านด้านบน
ครับ
คลุมตั้งแต่ส่วนที่เหลือของสัปดาห์นี้ไปยังสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ อันนี้คือกรอบทางเทคนิคนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ปัจจัยใหญ่ๆของตลาดก็ผ่านไปเกือบหมดแล้วนะครับ
ครับ
ไล่เลียงตั้งแต่ดอกเบี้ยสหรัฐก็ขึ้นมาช่วงปลายปี
ครับ ใช่ครับ
ส่วนปีหน้าคิดว่าจะขึ้นได้ถึง 3 ครั้งไหมครับพี่อุ๊ด
ตอนนี้ที่เฟดพูดนี่ก็ประมาณ3ครั้งแต่ตลาดคาดก็อยู่ประมาณสัก4ครั้ง
อาจจะมากกว่านั้นเหรอครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดกำลังเล่นได้4ครั้งอยู่นั้นถ้าเกิดตลาดอยู่ที่4ครั้งเนี่ยผมว่าระดับความกังวลของคนหรือว่าพวกบอนด์ยิลด์พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็คงไม่ได้ขยับอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดมีการคิดว่ามันจะมากกว่านี้อีกอ่ะ
ครับ
อันนี้เราจะเริ่มขยับอีกทีครับผมว่าสังเกตตอนนี้เราสังเกตที่ bond yield ของ US นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเขาขยับขึ้นจากระดับปัจจุบันนี้อีกเนี่ยแสดงว่าการคาดหวังในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ครับ
ครับ
นะดังนั้นเรื่องแรกก็คือทิศทางดอกเบี้ย
ครับ
สหรัฐนะครับ
ครับ
อย่างน้อย3 ซึ่งตลาดคาดว่าอาจจะขึ้นมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
สะท้อนดูจากตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็จะเป็นตัวชี้วัดได้ดีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
นะทีนี้มาดูปัจจัยหลักๆที่เราต้องติดตามกันต่อจากนี้เนี่ยพี่อู๊ดช่วยไล่เลียงให้ฟังเป็นข้อๆซะหน่อยได้ไหมครับ
มี4ข้อเลยข้อที่1นะครับเปิดตลาดมาวันที่4มกราเนี่ยตลาดจะบวกหรือจะลบ
อันนี้ดูยากมากนะ
มากครับมากคือสถิติเนี่ยใช้ไม่ได้บางคนบอกว่าถ้าเกิดตลาดปลายปีไม่ดีต้นปีจะดีหรือว่าปลายปีดีต้นปีไม่ดีดูยากมากเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่คาดเดาค่อนข้างยากแต่เดี๋ยวจะไปพูดทีหลังว่าเราทำยังไง
ครับ ครับ
อันที่2นะครับฝรั่งเนี่ยที่ขายหุ้นมาเนี่ยตลอดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาซื้อไปแล้วตอนพีคเนี่ย
ครับ
22 กันยายน 135,000 ล้านเนี่ยตอนนี้ขายมาแล้ว 65,000 ล้านขายไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยจะขายต่อหรือเปล่า
ฝรั่งจะขายต่อไหม
ใช่ครับอันที่3คือนโยบาย QE ของประเทศต่างๆยุโรปตัวญี่ปุ่นหรือประเทศอะไรต่างๆที่ใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำเนี่ยรวมถึงไทยเนี่ยจะคงนโยบายไปแบบไหนจะแบบนี้ไปได้ขนาดไหน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ยังสำคัญอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ20มกรานะครับ
20 มกรานี้โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพอท่านขึ้นปุ๊บเนี่ยนโยบายในประเทศกับต่างประเทศเขาจะเป็นยังไงผมว่านี่จะเป็นปัจจัยที่สำคัญของตลาดในเดือนมกรา
สี่เรื่องนี้นะครับพี่อุ๊ดครับ
ใช่ครับ
เรื่องเปิดตลาดหุ้นไทย4 มกราเนี่ยจะเปิดด้วยแรงขายหรือแรงซื้อ
ครับ ครับ
อันนี้คาดเดาค่อนข้างยากนะครับ
ใช่ครับ
2ก็คือแรงขายของฝรั่งก็คือฟันโฟนั่นแหละ
อือฮึ
ยังจะไหลออกต่อไหม
ครับ
นะครับหรือออกมากออกน้อยแค่ไหนอันนี้ก็มีผล3ก็คือนโยบาย
ครับ
QE ของยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็นโยบายดอกเบี้ยต่างๆของธนาคารส่วนใหญ่รวมทั้งแบงก์ชาติบ้านเราด้วย
ครับ
จะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันจะสวนทางกับฝั่งสหรัฐจะเป็นขาขึ้นส่วนที่เหลือเนี่ยยังดอกเบี้ยต่ำอยู่เลย
ใช่ครับ ครับ
จะเดินหน้าอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวแปรที่4ข้อที่4ก็คือเรื่องของนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ครับ
ทั้งเศรษฐกิจการค้าต่างประเทศเนี่ยจะดุเด็ดเข้มข้นเหมือนตอนหาเสียงหรือไม่หรือจะออกมาอารุ่มอร่วยอย่างไรอันนี้ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
สี่เรื่องนี้ต้องตามเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
ดังนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้ทำยังไงดีครับพี่อู๊ดครับ
เอาสั้นๆก่อน3วันเนี้ยผมมองว่าเล่นหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าคนที่เล่นไปไม่ค่อยได้อะไร
ครับ
นะครับถ้าเกิดเล่นไม่ถูกตัวเพราะว่าเหมือนกับกระโดดไปกระโดดมา
อ่า
งั้น3วันนี้ถ้าเล่นไม่ได้ผมว่าก็พักก่อนก็ได้
อ่า
นะครับหรือว่าเล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
สนุกอันที่2ก็คงเป็นกลยุทธ์นะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนทิ้งไว้เมื่อกี้นี้คือเราไม่รู้ว่าตลาดจะเป็นยังไงเมื่อวันที่4เนี่ย
ครับ
ผมมองว่าช่วงนี้เราเบามือก่อนก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตลาดไซด์เวย์เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตามกรอบแคบๆเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผมเองบางทีผมก็ไม่อยากให้ไปเสี่ยงว่าเปิดมาแล้วเนี่ยวันที่4แล้วมีขายหรือซื้อ
อืม
ผมมองว่าถ้าเกิดเราไม่มีหุ้นตอนนี้หรือว่าเรามีหุ้นน้อยเนี่ยถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยเราซื้อตามมายังได้
ครับ
แต่ถ้าหุ้นลงเนี่ยเราขายไม่ได้ไง
อืมใช่
เพราะเราปกติคนที่เล่นหุ้นเนี่ยไม่ค่อยอยากขายหุ้นกันเวลาหุ้นลง
ครับ
มันจะทำตัวลำบากแล้วเนี่ยผมว่ารอซื้อดีกว่ารอซื้อดีกว่ารอขาย
อา ครับ
มันกลยุทธ์ต่อมาคราวนี้ก็คือแล้วอย่างนี้เนี่ยกลุ่มที่เรามองว่ามันเด่นๆเนี่ย
อืมๆ
สำหรับต้นปีหน้าก็แล้วกันไม่ต้องไกลมาก
ครับ
ผมมองเป็น3กลุ่ม
3กลุ่มหลักๆที่จะมีพลังหรือเป็นแรงหนุนต่อตลาดยังไปได้เนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างครับพี่อุ๊ด
นะครับ มีพลัง ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเดิมนะก็ยัง
ครับ
หุ้นต้องเป็นพวก domestic play นะครับก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องโครงการรับเหมาเรื่องจับจ่ายใช้สอยต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอะไรก็ตามผมเชื่อว่าหุ้นหลายๆตัวยังคงเล่นต่อได้
อืม ครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มรับผลบวกจากเศรษฐกิจไทยที่น่าจะขยายตัวด้วยมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ
ครับ
อืม
ในกลุ่มที่2นั้นเนี่ยตอนนี้เงินบาทเราก็ประมาณ36แล้วนะ
ใช่ใช่
แถวๆนี้นะครับเงินบาทอ่อนแน่นอนครับเงินบาทอ่อนเนี่ยจริงๆมักจะเป็นบวกกับตลาดโดยรวม
ใช่ อื
นะครับแล้วก็หุ้นที่เป็นเรื่องของหุ้นส่งออกก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
มอืมๆครับ กลุ่มที่ 2ก็เป็นหุ้นกลุ่มที่ได้รับปัจจัยบวก
ใช่ครับ
จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงไปเยอะมากนะครับ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นส่งออกที่เป็นรถยนต์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวกสินค้าอาหารแช่แข็งต่างๆส่วนกลุ่มที่3นะ
อา อา อา
เป็นกลุ่มที่เล่นยากก็คือ commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์
กลุ่มพวกสินค้าโภคภัณฑ์เหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเล่นกลุ่มนี้เนี่ยต้องเลือกเล่นในบาง segment ของเขาเนี่ยผมจะแนะนำให้เล่นเฉพาะในกลุ่มที่เป็นน้ำมัน
อืมอือๆๆๆ
นะครับน้ำมันเพราะน้ำมันเนี่ยมันพอมองออกว่ายังไงก็มีโอกาสดีมากกว่าที่จะไม่ดีนะ
น้ำมันก็ต้องมองแยกว่าเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมว่าถ้าเป็นต้นน้ำจะได้ประโยชน์มากกว่า
อืม อา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผลิตน้ำมัน
ครับ
หรือพวกโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยยังได้ประโยชน์ปิโตรเคมีก็ต้องเป็นพวกตระกูลต้นน้ำนะ
อืม
ไม่ใช่คนที่ซื้อเม็ดพลาสติกไปผลิตนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้จึงเป็นกลุ่มที่ยังดีส่วนกลุ่ม commodity ที่เป็นสายพวกเหล็กพวกโลหะต่างๆเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วผมว่าเบาๆพวกนั้นลงไป
อ๋อพวกเหล็กเนี่ยควรถอยออกมาก่อน
นะครับแล้วก็ ใช่ครับเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้จริงๆเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอยากจะใช้คำว่าเตือนก็ว่าได้เพราะว่าปกติเนี่ยคนจะมาช่วงปลายปีกับต้นปีเนี่ยจะมาเล่นหุ้นที่จ่าย
อา ครับ
dividend สูงๆใช่ครับแต่ปีนี้พิเศษนะหุ้นปันผลสวยๆเขาเล่นมาตั้งแต่กลางปีแล้ว
หุ้นปันผลสวยๆ อ๋อราคามันก็เลยขึ้นมาเยอะแล้วสิครับ
ใช่ครับเล่นกันจนยิวเหลือ 5% แถวๆนั้นอ่ะ
ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะทำไมพี่อู๊ดมาเตือนทำไมอ่ะหุ้นปันผลสวยๆอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สวยก็จริงแต่ราคามันขึ้นเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขาขึ้นมาเยอะแล้วเพราะฤดูกาลหรือว่าช่วงจังหวะเวลาปีนี้ผิดคือเขาเล่นกันมาตั้งนานแล้วเรามาเล่นตอนนี้อาจไม่ได้อะไร
อ๋อ ครับ คือหุ้นปันผลดีเนี่ยพื้นฐานดีก็จริงแต่ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เพราะช่วงนี้ราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อยากให้ซื้อของแพงใช่ไหมพี่
ใช่ครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าหุ้นปันผลเนี่ยบางทีเนี่ยมักจะดีตอนที่ดอกเบี้ยต่ำๆแต่ตอนนี้พอดอกเบี้ยเริ่มมีแนวโน้มขึ้นบอนด์ยิลด์เริ่มขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
มันจะทำให้หุ้นพวกนี้ดูมีเสน่ห์น้อยลง
อ่า
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะเข้ามาเล่นกันน้อยลงยกเว้นนะครับเล่นดีๆก็คงต้องไปเลือกหุ้นที่
อ่า
dividend yield ดีๆนะครับผมว่าเลือกเกิน
ครับ
6% เนี่ยจับหารราคาปัจจุบันเลย
อ่า ครับ
แล้วค่อยเล่นกัน
ถ้าจะเล่นหุ้นปันผลสวยๆก็ดู
นะครับ
dividend ที่เกิน 6%
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องต่อราคาหน่อย
ใช่ครับ
รอซื้อตอนย่อน่าจะดี
ใช่ครับ
แต่ไม่ควรผลีผลามเข้าไป
ใช่ครับ
โดยจะหวังเงินปันผลสวยๆอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ต้องดูจังหวะด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับช่วงนี้มาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นทิ้งท้ายปลายปีนี้
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นหุ้นที่น่าจะมีอนาคตที่ดีในปีหน้านะครับ
ครับ
จากทางบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทย
ครับ
ขอไม่เกิน2อีกเช่นเคยครับ
ครับเป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นมีพลังนั่นแหละ
ครับ
นะครับตัวที่1นะครับอาซิฟ่า
อาซีฟานี่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงบ่อยครั้งมากนักนะครับ
ครับ
บริษัทอาซีฟาจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ชอบอาซีฟาตรงไหนครับ
ครับจริงๆก็คึกคักตอนเริ่มต้นนั่นแหละตอนที่เข้าใหม่ๆตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงนะครับอาซิฟ่าเนี่ยจริงๆธุรกิจของเขาเนี่ยทำหลักๆเนี่ยก็คือขายตู้สวิตช์บอร์ดหรือตู้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ชไนเดอร์หรือว่าอื่นๆด้วยแล้วก็รับวางระบบแล้วก็รับรื้อถอนโรงไฟฟ้า
อืม
ธุรกิจมีหลายอย่างแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยไปอยู่ในเกี่ยวข้องกับการรับเหมางาน
อืม
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเราคิดว่าประโยชน์จากเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าหรือโครงการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคมนาคมต่างๆ
ครับ
เขาน่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
คาดการณ์กำไรไตรมาส 4 ปีนี้ของอาซีฟาจะดีไหมครับ
ดีครับเพราะว่าไตรมาสที่3เนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ76ล้านบาท
อืม
นะครับไตรมาสที่4เนี่ยก็น่าจะแถวๆ76ถึง80ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะทำให้กำไรทั้งปีเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ280กว่าล้านซึ่งก็โตกว่าปีก่อนถึงประมาณ 36% ถือว่าเยอะครับ
อืม ครับ โอ้โห คาดการณ์ กำไรทั้งปีปีนี้ของอาซีฟาจะอยู่ประมาณสัก280ล้าน
ใช่ครับ
จะโตประมาณสัก 35-36% ถ้าเทียบกับปีก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมองกำไรสุทธิปีหน้าของอาซีฟาจะเป็นยังไงถามต่อเลย
ปีหน้าจาก backlog ที่มีอยู่เยอะนะแล้วก็มีเรื่องของการขยายงานอะไรต่างๆเนี่ยกำไรน่าจะโตเกิน10นักวิเคราะห์ประมาณการไว้บวกประมาณ 11%
สองหลักนะสองหลักนะ
นะครับ ใช่ครับจาก 281เป็น312ล้านบาทนะครับ
อืมครับแล้วราคาเหล็กที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันส่งผลต่ออาซีฟายังไงบ้างไหมพี่
เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรียนว่าเขามีธุรกิจหนึ่งคือรื้อถอนโรงไฟฟ้า
ใช่
ก็เอาเศษเหล็กไปขายนั่นแหละ
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งนั้นตรงนี้เนี่ยพอราคาเหล็กขึ้นเนี่ยเขาก็จะขายเหล็กได้ราคาดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
นะฮะแล้วเรื่องของงานภาครัฐเนี่ยที่ก็คงเร่งอย่างต่อเนื่องนี่นะครับ
ครับ ครับ
จะส่งผลอะไรเพิ่มเติมต่ออาซีฟาบ้างไหมพี่
ก็เป็นบวกครับเพราะว่าพอร์ตของเขาใหญ่สุดก็คือขายสวิตช์บอร์ดนี่แหละนะครับพองานภาครัฐเยอะขึ้นเนี่ยพอร์ตเขาก็จะใหญ่ขึ้นตอนนี้ก็มูลค่างานเนี่ยเราคาดว่าจะอยู่ประมาณสักแถวๆ
อืม ครับ ครับ
3-4 พันล้านบาทก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
เป็นหุ้นเล็กที่มี story ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
Recommend อย่างเป็นทางการจากทาง KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของอาซีฟาครับ
ซื้อครับ
ซื้อนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายครับ
9 บาทครับ
ซื้ออาซีฟาที่ราคาเป้าหมาย 9 บาทนะครับ
ครับ
ทยอยเก็บอาซีฟาได้ที่ระดับราคาไหนครับ
7 บาทถึง7.40 บาทครับ
7 บาทถึง7บาท40นะทยอยเก็บอาซีฟาจำกัดมหาชนได้นะครับ
ครับ
ทาง KTBST ให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่ 9 บาทนะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำปีนี้ครับ
ครับเป็น domestic อีกตัวหนึ่งนะครับ F Smart
อ๋อ Force Smart Service จำกัดมหาชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีกองทุนหลายๆกองเข้ามาถือหุ้นด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมเข้าไปดูไส้ในของกองทุนน่ะพวกกองทุนที่เน้นหุ้นกลางเล็กอ่ะเข้ามาถือ Force Smart ด้วยนะครับมุมมองของ
ใช่ครับ
KTBST Force Smart Service จำกัดมหาชนเนี่ยหรือ F Smart เนี่ยนะครับ
ครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับ
จริงๆเขาดีมานานแล้วนะแต่คนเพิ่งเริ่มมาเห็นกันปีที่ผ่านมา ของเขาเป็นเจ้าของตู้บุญเติม
ใช่ตู้บุญเติม
ใช่ครับแล้วก็ตัวการขยายงานของเขาเนี่ยหรือว่าขยายตู้เขาเยอะขึ้นเรื่อยๆผูกติดกับเซเว่น
ครับ
หรือว่าผูกติดกับวางในที่ต่างๆนั้นจุดที่แข็งแรงแล้วก็ทำให้คนสนใจของเขานี่คือการเติบโตของตู้บุญเติมเนี่ยเยอะ นะครับตอนนี้ market share ของเขาผมก็จะว่าอยู่ประมาณอันดับที่1นะที่ประมาณ 15%
เห็นล่าสุดไปจับมือกับธนาคารกสิกรด้วยหรือเปล่าพี่อุ๊ด
ใช่ครับเกี่ยวกับการโอนเงิน
ต่อไปสามารถจะโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารกสิกรไทยผ่านตู้บุญเติมได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้โห
แต่ว่าตัวพอร์ตที่ใหญ่หรือว่ารายได้ที่ใหญ่ก็คงอยู่ในเรื่องของการเติมเงิน
เติมเงินโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือนี่แหละ
เป็นหลักนะครับ
นะครับ จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง AIS กับตัวเซเว่นนั่นแหละ
แตกคอกัน
ที่ ใช่ครับนั่นแหละก็จะทำให้ตัวคนหันมาเติมเงินในตู้นอกร้านเซเว่นมากขึ้น
โดยเฉพาะคนที่ใช้บริการ AIS One to Call
ใช่ครับ
ก็จะมาเติมเงินที่ตู้ของบุญเติมมากขึ้น
ใช่ครับก็เลยถือว่าผมว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจนะ
ครับ
ที่ทำให้เขาเนี่ยก็เรียกว่ากำไรก็ยังคงดีอยู่รายได้ก็ยังคงดีอยู่ นะครับตัวเขาผมว่าก็มีความสัมพันธ์กับร้านเซเว่นด้วยนะเพราะเขาจะเกาะกับร้านเซเว่นหรือว่าที่อื่นๆก็มีด้วยเหมือนกันร้านพวกสะดวกซื้อต่างๆก็มีแต่ว่าถือว่าผมเห็นเนี่ยเห็นตามหน้าเซเว่นซะเป็นหลักเลย
ครับ ครับเอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจาก KTBST ซื้อถือหรือขายหุ้นของ Force Smart ครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
21.40 บาทครับ
ซื้อ Force Smart ที่ราคาเป้าหมาย 21 บาท 40 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
21 บาท 40 สตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
18 บาทถึง18.50 บาทครับ
18 บาทถึง 18 บาท 50 ทยอยเก็บได้นะครับ
ครับ
นี่คือ 2 หุ้นเด่นจาก KTBST ประกอบด้วยอาซีฟาจำกัดมหาชน
ครับ
ราคาเป้าหมาย 9 บาททยอยเก็บได้แถวๆ
ครับ
7 บาทถึง 7 บาท 40 สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย Force Smart Service จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 21 บาท 40 สตางค์นะครับ ทยอยเก็บได้แถวๆ 18 บาทถึง 18 บาท 50 สตางค์นะครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมหรือจะฝากอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเชิญเลยครับพี่อุ๊ด
เอาขอเป็นการอวยพรดีกว่านะ
ครับ
ผมขอเป็นตัวแทนของบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะ
ครับ
หรือ KTBST นะครับก็ขออวยพรแล้วก็ส่งความสุขต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยให้กับตัวผู้ฟังทุกท่านรวมถึงคุณยุทธนาด้วยนะ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในการงานหรือว่า ในเรื่องของธุรกิจหรือว่าเรื่องส่วนตัวต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ขอประมาณนี้แหละครับทุกท่านนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับพี่อู๊ดแล้วก็ขอให้ความสุขความสำเร็จนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
สุขภาพที่ดีนะครับรวมทั้งความก้าวหน้าในด้านต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับของทาง KTBST นะครับ
ครับ
ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ยิ่งมากยิ่งขึ้นในปีหน้าปี 2560 ด้วยนะครับ
ครับขอขอบคุณครับ
วันนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่อู๊ดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่อู๊ด
ครับเช่นกันครับ
ครับพี่อู๊ดคุณมงคล พ่วงเภตรา Head of Research Research Department จากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยนะครับมามองแนวโน้มตลาดหุ้นจากนี้จนถึงต้นปีเลยแล้วก็มาให้หุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับลมหนาวมาแล้วมาเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทช่วงนี้มีแพ็กเกจ3 วัน 2 คืนราคาพิเศษสุดๆรวมที่พักอาหารเช้าสวนน้ำเครื่องเล่นไว้อย่างครบในแพ็คเดียวเพียง 4,799 บาทสำหรับ 2 ท่านต่อ 2 คืนนะครับซื้อแล้วใช้ทันทีเลยก็ได้หรือเก็บไว้ใช้ได้นานถึง 1 ปีซื้อได้เลยแพ็กเกจนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคมนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ Line ID เขาใหญ่แฟนตาซีเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com